นำเก็บเงินนำผู้เฒ่า ผู้เฒ่ากล้องอยู่เด้นี่
ใส่แล้วจังว่าปลดตีนยางนี่มัน โอ้ย
ทำท่าหลาย
บ่แม่น บ่ได้ทำท่า บ่แม่นคนมักหยอก บ่ได้ มาทำท่า
ครับ ครับ พยาบาลโนนปลาเล่าครับ ใส่บาตรบุญกฐินเฮาครับ กำลังตักบาตร นี่ก็อาจารย์ครับ ผู้อยู่ครับ เรื่อยครับ ใส่เรื่อยๆ ครับ
โอ้ย ถ่ายบ่ทัน
ครับ บุญกฐินครับ
เอาไปข้างหลัง
ย่าบุ๋มมาอยู่บ่มื้อนี้
กองบุญเฮาครับ
ไอรินไปหายายุ
ตอนนี้ก็ได้
สวัสดีครับ